สวัสดีวันนี้เรามาดูตัวเฮี้ยนี่กันดีกว่าครับผมจากค่าย One Star Studio นะครับผมมาเฉือนเฉือนเฉือนครับผมนี่เป็นอิทาจินะครับผมดูรอบๆกล่องกันเลยครับผมนี่เป็นไงล่ะสวยใช่ไหม นี่ข้างบนก็จะเป็นอิทาจิปะทะคาบุโตะนะครับผมแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ อันแรกมาก็จะเป็นถุงมือนะครับผมแล้วก็คู่มือการประกอบนะครับแล้วก็โปสเตอร์นี่กางกันออกมาประกอบยากอยู่นะอ่ะดึงลังโฟมกันออกมาก่อนเลยครับยกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดรังกันออกมาเลยฟึบอ่านี่ครับแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหเอฟเฟกต์อุปกรณ์อะไรเยอะอยู่นะอันนี้น่าจะประกอบยากอยู่เอามาเริ่มจากฐานก่อนเลยดีกว่าครับผมฐานเป็นแท่งมาอย่างนี้ครับตรงใต้ฐานไม่ได้เขียนว่า serial number เท่าไหร่นะครับอาจจะตั้งกันไปเลยครับผมเสร็จครับเรียบร้อยก็เป็นตัวคาบุโตะกับงูนะครับที่ผสมกับโอโรจิมารุมาแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นแท่นเอฟเฟกต์สีม่วงครับ จากนั้นนะครับก็เอามาประกอบเสียบไว้ที่ฐานนะครับผมแล้วก็ตัวคาบุโตะนะครับก็เสียบไปเลยครับตรงนี้ครับผมจากนั้นก็เอางูนะครับอ้อมไปหน่อยนะครับเดี๋ยวจะอ้อมไปข้างบนนะครับปึ๊บแบบนี้ครับแล้วก็อ้อมมาเสียบตรงท้องตรงนี้ครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับผม อ่ะเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นเอฟเฟกต์ของซูซาโนโอะนะครับโหหน้าแบบเบ้อเร่อเทอมากน้ำหนักคือแบบหนักมากครับทุกคนอ่ะโอเคเสียบไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอึ๊บอ่าเสร็จครับสวยงามครับผมต่อไปก็จะเป็นมือนะครับของซูซาโนโอะนะครับของอิทาจิครับดูดิใหญ่เท่ามือกูเลยอ่ะอ่ะเสียบเข้าไปนะครับผมตรงนี้เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นพวกเอฟเฟกต์หินนะครับแล้วก็ไฟของซูซาโนโอะนะครับนี่ครับที่แบบลุกลามนะครับผมเอามาประกอบกันคือแบบเยอะมากมาเริ่มกันเลยครับจุดที่หนึ่งครับ จุดที่สองครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ครับผม จุดที่ห้าครับ จุดที่หกครับผม จุดที่เจ็ดครับ จุดที่แปดครับมาเริ่มเสียบกันไปเลยครับตรงนี้ครับ จุดที่เก้าครับเสียบลงไป จุดที่สิบครับนี่เป็นไงเยอะไหม ยังไม่หมดนะจุดที่สิบเอ็ดครับ ยังไม่หมดสิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่อ่ะเหมือนซื้อพวกไฟแถม figure อ่ะบอกเลยแถมโมเดลอ่ะเนี่ยดูเลยมีเยอะเสียบกันรอบๆแล้วจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่รอบๆตัวของเอฟเฟกต์นะครับต่อไปก็จะเป็นเอฟเฟกต์อันชิ้นเล็กนะครับเสียบไว้ตรงด้านบนของคาบุโตะเลยจากนั้นครับก็เป็นตัวอิทาจิครับผมนี่ดูรอบๆครับผมโม texture เนื้อผ้าคือแบบเป็นแบบริมๆเลยครับแล้วก็เป็นแบบรอยไฟไหม้นะครับผมนี่เอาไปเสียบไว้ด้านบนตรงนี้ครับกระโดดแบบเหยียบหัว คาบุโตะกันไปเลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นแขนนะครับมีให้เลือกมาแบบสองคู่นะครับนี่คู่แรกก็จะเป็นแบบนี้ครับถือคู่ในแล้วก็งูขาวแล้วก็เป็นดาบอันยาวนะครับแล้วก็ แขนแบบเปล่าๆอันนึงแบบนี้นะครับผมแต่สิ่งที่ผมจะเลือกต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ครับถืองูครับแล้วก็ถือคู่ในครับเสียบเข้าไปครับทั้งสองฝั่งครับ อ่ะเรียบร้อยครับผมจากนั้นก็จะเป็นอีกาครับที่เราจะมาเสียบกันนะครับมีสามตัวนะครับตรงนี้ด้านที่หนึ่งครับ ด้านที่สองแล้วก็ด้านที่สามครับตรงนี้ครับผม เสร็จแล้วก็จะเป็นใบหน้าของอิทาจินะครับมีให้เลือกสองแบบมีตาบอดข้างหนึ่งกับตาแบบสมบูรณ์แบบสองข้าง แต่เราจะเอาแบบสมบูรณ์แบบทั้งสองข้างนะครับเอาไว้ตรงนี้ครับนี่เรียบร้อยหน้าหล่อมากครับผมแล้วก็หัวของคาบุโตะนะครับนี่เป็นไงหน้าเหมือนมากสวยงามมากครับผมเสียบเข้าไปเลยครับผมแล้วก็เป็นตัว stand นะครับที่เอาไว้เสียบเศษที่เหลือของอิทาจินะครับนั่นก็คือใบหน้าของอิทาจินั่นเองนี่ที่เป็นตาบอดข้างหนึ่งเอาเสียบไว้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับงานรอบๆเป็นไงกันบ้างอลังการงานสร้างกันไหมล่ะใบหน้าของซูซาโนะทำออกมาได้สวยงามมากนะครับผมเป็น part ใสนะครับแล้วก็รอบๆก็เป็นเอฟเฟกต์หินนะครับพร้อมกับไฟซูซาโนะนะครับคาบุโตะแบบหน้ายิ้มแบบสู้เหมือนจะสู้ได้แต่จริงๆมันสู้ไม่ได้นะครับนี่คือแบบไฟล้อมรอบตัวกับงูนะครับบริเวณด้านบนก็เป็นแบบนี้เลยสวยงามมากนะครับผมมีมีผิวแตกด้วยนะครับผมไอเสื้อของอิทาจินี่ทำเป็นแบบ texture แบบเนื้อผ้าแล้วก็เป็นไฟแล้วดูหน้าดิครับผมถ้าหล่อไปนะแต่ไม่มีรอยแตกเลยอะงานนี้คือแบบสวยงามอลังการมากเลยนะครับผมแต่ยังไม่หมดนะครับผมงานนี้มีเซอร์ไพรส์อีกครับผมนี่มาเฉือนแกะกล่องออกมาครับผมนี่เป็นของแถมมานะครับถ้าซื้อคู่เปิบมันต้องมีคู่ครับนี่ในฉากในตำนานฉันจะรักนายตลอดไปดูฉากนี้แล้วร้องไห้เป็นตัว stand แบบนี้ออกมาให้ตั้งโชว์กันดูทุกคนเป็นคู่นี้โอ้โหสวยงามมากนี่แหละคือทีเด็ดของงานนี้นะครับผมอยากได้เพราะตรงนี้เลยฉากนี้เลยครับดูกี่รอบก็ร้องไห้ฉันจะรักนายตลอดไปแล้วก็ไปเลยครับเอามาตั้งคู่กันเลยครับทั้งคู่พอตั้งทั้งคู่แล้วสองพี่น้องแล้วก็เอาฉากนี้มาวางคู่กันนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะ สวยงามมากเลยทุกคนมันแจ่มจริงๆอ่ะพอมันวางคู่แล้วเข้าเซตกันแบบโคตรลงตัวเลยครับ คือต้องมีเซตนี้เก็บไว้บ้านแล้วป่ะแม่งโคตรสวยโคตรจึ้งโคตรดีอ่ะ